ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคา บิตคอยน์ กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ปิดแท่งวีคกันแล้วนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่ามาดูราคา บิตคอยน์ กันก่อนนะครับ บิตคอยน์ นี่ก็เด้งขึ้นไป ประมาณหนึ่งเลยนะหลังจากที่เมื่อวานรูดลงมานะครับผมอัปเดตไปตอนช่วงบ่ายเนี่ยก็กำลังไหล เตี้ยลงเตี้ยลงนะครับแต่เช้านี้นะครับอ่ามีแท่งเทียนเรียกว่า ดึงขึ้นนะครับเพื่อนอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตโครงสร้างกันหน่อยนะครับก็เรียกว่าเมื่อวานนี้นะ รับไปนี่ไม่ใช่รับมีดนะเนี่ยเรียกว่ารับแบบเฮ้ยได้ของนะครับเพื่อนเอาเป็นว่าลงมาตามแนวที่คิดคิดไว้นะครับก็คือ ลงก่อนหน้านะแสนกับ หกพัน นะแล้วก็เด้งขึ้นไปเลยนะตอนนี้อยู่ที่แสนกับ เก้าพัน แล้วกันเนาะอีกสี่สิบเจ็ดนาทีปิดแท่งนะครับเพื่อนตอนที่อัดคลิปตอนนี้ประมาณ หกโมงสิบห้านาทีนะครับโดยประมาณนะก็เรียกว่าผมว่านะมันตอก อี เอ็ม เอ เก้านะก็ลุ้นๆนะครับว่าชุดนี้นะมีโอกาสเป็นได้สองทางนะครับตรงนี้นะเลือกทางแล้วแหละนะว่าจะขึ้นหรือจะย่อกลับลงมาก่อนนะครับตรงนี้นะก็รอลุ้นกันดูนะว่าจะมาชน อี เอ็ม เอ อ่ายี่สิบเอ็ดไหมนะครับเพื่อนๆ แหมเมื่อกี้โทษทีนะ มันติดแมกเนตนะ <laughs> นะเอาเป็นว่านะมันยังไม่หลุดนะแนวรับสำคัญที่เราคุยกันไว้เมื่อวานนะครับก็คือ ชุดเส้นเส้นเหลืองนะครับตอนนี้เนี่ยเบรกเส้นแดงขึ้นมาแล้วนะครับก็ประกาศตัวเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มาดูวีคกันก่อนนะครับแท่งวีคนะครับก็ยังเป็นแท่งเขียวอยู่นะครับปิดวีคนี้นะครับเขียวแบบมีแบบเอ้ยมันก็เริ่มเริ่มนะเริ่มเริ่มเนี่ยเพื่อนๆดูนะในชุดก่อนหน้านะแถวแถวโซนตรงนี้นะครับก่อนจะทุบใหญ่นะป๊าบนะครับก็จะไปจะมีหน้าตาประมาณนี้แหละนะครับก็เลยมโนนะครับว่าวันสองวันนี้อาจจะเด้งขึ้นไปทำนิวไฮแล้วหลังจากนั้นก็ยูเทิร์นกลับมาเลยนะครับเพื่อนก็รอลุ้นกันดูนะว่ามันจะเป็นประมาณนั้นหรือเปล่านะครับเพื่อนก็ยังไม่ชัวร์นะแต่ว่าก็เสียวๆลุ้นๆนะครับก็ลุ้นไปทำนิวไฮแต่ว่าอาจจะมีโอกาสที่จะพลิกตัวกลับมาอืม เป็นกลายเป็นขาลงนะครับเนี่ยขึ้นล้ำๆอีกวันสองวันนะครับก็ timing นะที่คิดไว้อยู่ที่วันที่ยี่สิบหกนะครับ ที่นับๆกันตอนรอบที่แล้วเนาะ แกนเวลา เวลาใกล้เคียงกันเนี่ยก็จะประมาณช่วงวันนี้หรือพรุ่งนี้นี่แหละนะครับก็ รอลุ้นกันดูนะบางทีวันนี้อาจจะปรูดขึ้นไปแล้วก็หดตัวอย่างรวดเร็วนะครับเพื่อนๆก็ให้ระมัดระวังกันแล้วกันเนาะ อ่ะ มาดู time frame สี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนก็ตัวนี้นะครับขึ้นสัญญาณผมตีว่าขึ้นสัญญาณซื้อแล้วกันเนาะเดี๋ยวตัวนี้เนี่ย Sto สองตัวเนี่ย cross กันเรียบร้อยนะครับก็เรียกว่า break trend line ด้วยนะครับเพื่อนก็ฝากให้พิจารณาแล้วกันเนาะว่ารับของสักไม้ไม่น่าเกลียดนะครับเพื่อนเนี่ยนะก็ break trend ตัวเส้นแดงเรียบร้อยนะครับเพื่อนจริงๆก็เพิ่งเบรกตอนเอ่อแท่งตีสามปิดเจ็ดโมงเช้าตรงนี้แหละนะครับก็แก๊งตีสามได้มาช่วยชีวิตเราไว้นะครับอ่าประมาณนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับเนี่ยนะก็มีแท่งเขียวค่อนข้างใหญ่นะครับตอนตีห้าเมื่อกี้นี่เองนะครับเพื่อนเรียกว่าตีห้าปิดหกโมงเช้าเนี่ยก็ปิด break trend นะครับตัวนี้นะครับหลังจากที่มันเลียๆอยู่ตั้งนานนะครับก็ลองมาดูในชุดย่อยนะครับ มองในหนึ่งชั่วโมงนั้น A B C ไม่ใช่นะครับต้องมองเป็นคลื่น A B ตรงนี้ลง C ตรงนี้นะครับหรือนะครับมีโอกาสเป็น A อุ้ยโทษครับเมาส์ไม่รู้เป็นไรเนาะแบตจะหมดหรือเปล่าวะเนี่ย ลง A ตรงนี้นะครับแล้วก็ A B ตรงนี้ C หรือเปล่านะครับแล้วก็ก่อนจะลงยาวนะก็มีสอง scenario นะครับแต่ผมผมมโนไว้ก่อนนะว่าถ้าเบรกแสนหนึ่งขึ้นไปได้นะครับก็มีโอกาสปรับเป็นขาขึ้นนะครับเพื่อนๆนะตรงนี้นะก็ลุ้นกันนะครับแต่ก็แหมไม่กล้าไม่กล้าลุ้นเยอะนะ <laughs> ลุ้นลุ้นเอ่อเอาเป็นว่าเล่นเป็น swing swing ไปแล้วกันนะเพื่อนๆตรงนี้มันก็แบบอึมครึมนะอึมครึมนะครับตัวนี้นะก็ถ้าตีเป้าตรงเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับก็ลงเป็นห้า ห้าชุดหรือจะเป็นชุด A B C ตัวนี้นะครับก็คือตีความว่าตัวเนี้ยน่าจะจบที่หกแสนกับ หกพัน ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดหกแปด ตรงนี้เรียบร้อยนะครับก็ปรับตัวเป็นขาขึ้นหรือเปล่าต้องรอลุ้นนะครับว่ามันจะเบรกตัวแสนหนึ่งขึ้นไปได้ไหมนะครับถ้าเบรกขึ้นไปได้นะครับก็ผมว่าพลิกนะอ่ารอบนี้จะพลิกกลับเป็นขาขึ้นไปนะครับเพื่อนออกแนวจะประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin เนาะ ก็เอาไม่ลงจริงๆนะครับมาดูฝั่งของ Ether บ้างนะครับ Ether ครับพุ่งกลับคืนขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานมุด ย่อลงไปนะครับตรงนี้นะครับมันก็ก้ำกึ่งนะครับเพื่อนพอมันยังไม่ได้เบรก สองพันหกร้อย นะครับตัวนี้ผมให้แนวตรงนี้ไว้ดีกว่านะครับ สองพันหกร้อย ถ้า เอ่อถ้ายังไม่เบรกนะก็ ก็คิดว่ายังไม่ได้มองเป็นขาขึ้นจริงๆนะครับอาจจะเด้งขึ้นเพื่อลงต่อตรงนี้นะก็ยังมีหลุมหลุมอากาศตรงเนี้ยที่คิดไว้นะว่ามีโอกาสที่จะลงมานะต่ำกว่า สองพันสี่ร้อย นะครับก็รอลุ้นกันดูนะครับบางทีมันยึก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 ขึ้นไปแล้วก็ลูดกลับลงมานะครับก็ให้เรามาระวังแล้วกันนะเพื่อนๆตัวนี้นะบางที Bitcoin ขึ้น all time high Ether เนี่ยขึ้นไปได้แค่ตรงนี้หรือเปล่านะครับก็ตั้งเป็นข้อสังเกตแต่ทีนี้นะครับพอมันยังไม่ได้หลุด สองพันสามร้อย นะก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับเพื่อนจะรับก็ได้นะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ไม่น่าเกลียดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูแท่งวีกันหน่อยนะครับเมื่อกี้พูดเป็นภาพของแท่ง แท่ง หนึ่งชั่วโมงนะครับ พอมาดูภาพ week นะครับเพื่อนเนี่ยก็เป็น spike doji สีเขียวนะครับรอบที่แล้ว doji แดง รอบนี้ doji เขียว ออกได้ทั้งสองข้างเลยนะครับเพื่อน ซึ่งตรงนี้นะครับถ้ามองว่า break อี เอ็ม เอ อ่าคล้ายๆรอบก่อนนะ break อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมานะครับ มันจะมีย่อลงมาต่อนะครับ แต่ทีนี้นะครับตรงนี้นะมันยังไม่ cross กันนะเพื่อนก็รอลุ้นกันดูนะครับ ตรงนี้นะอาจจะ อาจจะขึ้นต่อฮูไป สามพัน อี เอ็ม เอ ค่อย cross นะครับ แล้วก็มีย่อใหญ่นะครับอ่าตรงตรงจังหวะนั้นก็จะเป็นในภาพ day มันอาจจะย่อแบบหนักๆนะครับ ตรงนี้นะก็ถ้ามันปิดแท่งเทียนประมาณอย่างนี้นะครับ บางทีมองเป็นชุด เอ บี ซี ย่อแค่เล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นต่อเลยนะครับเพื่อนก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับ ตัวนี้นะยังมองว่าเป็น A B C X A B ชุดนี้กำลังทำคลื่น C ดันขึ้นอยู่นะครับเพื่อน ซึ่งถ้าชุดนี้เป็นคลื่น C นะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะอ่าถ้าตรงนี้คือคลื่นอ่า ตรงตรงนี้เป็น x นะครับ เดี๋ยวคุยกันแล้วจะงงๆหน่อย อันนี้ผมมโนนะ ตรงนี้คือ x แล้วท่อนทั้งลูปตรงนี้เป็น A ขึ้นไปนะ แล้วย่อตรงนี้เป็น B อ่า ท่อนตรงนี้คือ C จึ๊ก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 อ่า ถ้ามโนประมาณนี้เนาะ ก็ถามว่าพอเป็นไปได้ไหม ก็ผมว่าเขาเป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อน อ่าเดี๋ยวเราลบตรงนี้ทิ้งแล้วกันเนาะ เราเริ่มลบแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็มองเป็น ชุดตรงนี้ A B C นะ อ่า ก็ มันมันก็ break trend ไปแล้วนะเพื่อนๆ ก็ชุดตรงนี้ก็มีโอกาสนะ หรือจะตรงนี้ยึกยึกยึกอย่างนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยขึ้นนะ อ่า ตรงนี้นะก็มี trend line ตรงเนี้ยมา มาจับแล้วถูกไหม แล้วก็มันเบรกไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าถามว่าเข้าได้ไหม ผมว่าเข้าได้ใน สี่ ชั่วโมงเลยนะ time frame สี่โมงขึ้นสัญญาณซื้อ นะครับ อ่า ดูใน Stochastic Strategy ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับมันบอกให้ซื้อตั้งแต่ตรงแดงๆตรงนี้เนาะ ก็ ซื้อณปัจจุบันตอนนี้ยังได้ราคาดีกว่าตอนนั้นอีกนะครับ แถม break trend line แล้วด้วยนะครับ ตรงนี้นะก็รอลุ้นกันดูนะครับเพื่อนว่ามันจะวิ่งจวดขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ หรือมันแค่ยึกหลอกเพื่อลงต่อนะครับ อันนี้ก็ย่อยไปใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็สามารถตีเป็น trend line ตัวบังคับตัวนี้นะครับอ่าไว้ตัวนี้นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ก็ exit นะครับ แค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าเล่นเป็นแนว trend line เนาะ ก็หลุดแนว หลุดแนวอ่าหลุดแนวรับนะครับ แล้วก็ตรงนี้เบรกแนวต้านไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะ เบรกแล้วเรียบร้อยย่อแล้วด้วยนะครับ ก็รอลุ้นดูนะครับว่ามันจะพุ่งจวดขึ้นไปตามแนวเส้นเขียวที่เราวางกันไว้หรือเปล่านะครับเพื่อนอ่าถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะ ตรงชุดนี้นะครับ สามารถตีเป้าเป็น retracement นะ เรามโน ว่าตรงนี้เป็นขา C นะครับ ซึ่งมันย่อลงมาแค่ ศูนย์ อ่าอุ้ย ศูนย์จุดหก แล้วนี่นะ ตรง พอดีเป๊ะนะ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับเพื่อน เดี๋ยวลอง ศูนย์จุดหกหก ได้ไหม อยากลองนะ อ่ะเดี๋ยวลองเปิด ศูนย์จุดหกหก นะครับ ถึงไหม ไม่ถึงนะครับ ใกล้ๆนะ ใกล้ๆบางทีอาจจะตี เออ ก็ ตีดีแล้วนะ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ อ่า ลงมาชนแล้ว ก็อาจจะรอดูนะว่าลงมา test ซ้ำอีกทีไหมนะครับ แล้วเด้งขึ้นไหมนะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับเพื่อน แต่ตรงนี้ย่อยึกยึกยึกมาแล้วนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ทำเป็น uptrend ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ถ้ามีสัญญาณอย่างเงี้ยก็จัดว่าสวยนะครับเพื่อน ก็ตรงนี้ break trend แล้วเนาะ ก็รอลุ้นกันดูนะว่ามันจะจุดพลุไปได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาอัพ แอล ที ซี กันบ้างนะ ไส้แตกนะครับเพื่อนๆ คือเรียกว่าถ้า cut ไปเนี่ยก็ร้องไห้นะครับ cut เสร็จปุ๊บเด้งนะครับ ตรงนี้นะ เด้งเป็นแนวแบบเอ้ย ดูจะเปลี่ยนเป็น uptrend หรือเปล่านะครับเพื่อน ก็มโนมโนไว้ก่อนนะ ตรงนี้แบบเป็นเสี้ยน spike อย่างรุนแรงนะครับ ก็ แนวตรงนี้นะเป็น sideway นะครับ มีชุดนี้กระชากขึ้นนะครับ ตัวนี้กำลังทำท่าลง ก็มองว่าเป็นชุดพักจากที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็ผมขอตัดจบตรงนี้แล้วกันเนาะ ถือว่าตรงนี้ลงจบแล้ว ถ้าหลุดตรงนี้คงต้อง cut ออกมานั่งรอดูนะครับ เพราะว่ากลัวมันจะไหลพรืดลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เรากำลังลุ้นนะ ให้มันรันต่อขึ้นไปนะ ก็รอลุ้นกันดูนะว่า <laughs> มือจะแตกหรือจะได้ตังค์นะครับ ตัว แอล ที ซี นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะ ย่อไปศูนย์จุด เรียกว่า ลงไปเข้มๆเลยนะ ตรงนี้ลงไปล้ำๆไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตี ลองตีดูนิดนึงนะ ตึ๊ก อ่ะ ตรงนี้นะครับ น่าจะย่อไป ศูนย์จุดแปด ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็เรียกว่าย่อจนเข่าทรุดนะครับ แล้วก็แถมลงมาแบบพืดๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ เพื่อนก็เสียวๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับว่ามันจะพุ่งไปได้ขนาดไหนนะครับ หรือว่ามันจะหลุดโล เก้าสิบสาม นะครับ ผมขอวาง alert mark รอไว้นะ ตรงนี้ก็ลุ้นๆนะว่าชุดนี้จะเป็น A B C X A B C นะ อ่า มโนไว้ก่อนนะครับเพื่อนก็รอลุ้นกันดูนะว่าจะออกท่าประมาณนี้ไหมนะครับ ก็ถ้าขึ้นไปก็คงต้องขาย <laughs> อันนี้ไม่รู้เลยนะ เออ ก็ขายบางส่วนแล้วก็ถือรันเทนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆ อ่ะ แล้วแต่ความกาวนะเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะกาวเหรียญไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่า โอเคครับเพื่อนขออนุญาตสรุปท้ายคลิปอย่างนี้นะครับ โอ้โห วันนี้หัวโล้นเลยนะครับ ตัด skinhead เบอร์สี่มานะครับ สังคังน้ำมามิกินหัว <laughs> ไม่ใช่นะพูดเล่นนะ ก็เอาเป็นว่า ท้ายคลิปนะสรุปอย่างนี้นะว่า Bitcoin นะมีโอกาสปรับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นขึ้นระยะสั้นหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะครับเพื่อน แนวเนี่ยตอนนี้นะครับก็ผมยังมองว่าน่าจะ break ทำ new high นะครับ เป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งก็มีโอกาสนะครับที่ น่าจะไปถึงได้นะอ่าอันนี้ผมก็กล่าวไว้ แต่ทีนี้นะครับพอไปถึงแล้วเนี่ย action ของผมก็คงต้องขายบางส่วนทิ้งนะครับ ปล่อยออกมาสักตอนหนึ่งนะทำกำไรกันสักหน่อยนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็ถือ run trend นะครับ แล้วก็วางไว้วาง stop loss ไว้ที่หน้าทุนแล้วกันเนาะก็เผื่อลุ้นว่ามันเผื่อมันจะ moon ไปทีเดียวนะครับ ก็จังหวะก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยังมองอยู่นะว่าในภาพใหญ่บางทีอาจจะต้องย่อสักทีหนึ่งก่อนไหมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ไปลองทำการบ้านทำการบ้านกันต่อแล้วกันเนาะโอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้คืออีกช่องหนึ่งนะก็คือ Everyday Trade นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ